สวัสดีครับน้องๆ ก็กลับมาพบกับพี่นุอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่นุกขอย้อนกลับไปนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการศึกษานอกระบบนะครับ พี่นุกต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะครับเป็นการศึกษาในระบบนะครับ ไม่ใช่การศึกษานอกระบบนะ การศึกษานอกระบบก็มีกศนเนี่ยพวกนี้นะครับ การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ รามคำแหงเนี่ยมหาลัยเปิดเนี่ยเป็นการศึกษาในระบบอยู่นะครับขออนุญาตแก้ไขข้อมูลตรงนี้ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกลับมาดูนะครับในหัวข้อนะครับเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสนะครับ การจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับ เริ่มแรกเลยเราจะต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัตินะของผู้ที่จะจดทะเบียนสมรสก่อน นะ คุณสมบัติของผู้ที่จะจดทะเบียนสมรสนะครับ กฎหมายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการสมรสเนี่ยจะอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในปแพ่งนะ คุณสมบัตินะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นชายหรือหญิงนะครับเมื่อมีอายุครบสิบเจ็ดปีนะครับบริบูรณ์นะต้องมีอายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ หรือเป็นกรณีที่มีเหตุอันควรนะจะต้องได้รับอนุญาตจากศาลนะครับให้สมรสก่อนที่ชายและหญิงเนี่ยจะมีอายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ได้นะ ในกรณีนี้นะครับตามกฎหมายประเทศไทยเนาะยังกำหนดให้สมรสได้นะครับต้องเป็นชายนะครับฝ่ายหนึ่งเป็นชายอีกฝ่ายหนึ่งเป็นหญิงนะครับแต่ในต่างประเทศนะฮะบางประเทศเนี่ยก็ ให้มีคู่สมรสเพศเดียวกันได้ชายชายหญิงหญิงนะครับ ในกรณีที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยทุกวันนี้นะครับก็ประเทศไทยกำลังพัฒนาร่างกฎหมายอยู่เขาเรียกว่าร่างกฎหมายนะครับคู่ชีวิตนะครับ ก็ นะครับอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีผลเหมือนทะเบียนสมรสนะครับ ก็ยังอยู่เป็นร่างกฎหมายนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเราต่อนะเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับคุณสมบัติข้อที่สามก็คือ คนที่จะสมรสได้นะครับผู้ที่จะเป็นคู่สมรสกันได้จะต้องไม่เป็นนะบุคคลวิกลจริตนะครับหรือว่า เป็นกรณีที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถนะแล้วก็นะครับ คนที่จะสมรสกันเนี่ยจะต้องไม่เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือ ร่วมบิดามารบิดาหรือมารดาอ่าอย่างเช่น อ่าเป็นพี่น้องนะครับ พี่น้องท้องเดียวกันเลยก็คือร่วมทั้งบิดามารดาถูกป่ะหรือว่าอ่าเป็นพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือว่ามารดาอย่างเดียวหรือว่าพ่อแม่บางคนพ่อบางคนอาจจะมีภรรยาหลายคนอะไรเช่นนี้นะครับ ไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรป้องกันเกี่ยวกับ โรคด้วยนะถ้าพี่น้องเนี่ยแต่งงานกันเองเนี่ยมีลูกออกมาเนี่ยมันก็ ไม่ดีนะครับมีลูกออกมาก็จะมีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นดาวน์ซินโดรมได้ด้วยเนาะ และอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับจะต้องไม่เป็นคู่สมรสของบุคคลอื่นอยู่ก่อนแล้วมิฉะนั้นเนี่ยการสมรสครั้งใหม่เนี่ยจะตกเป็นโมฆะนะมันเป็นการสมรสซ้อน อืมกฎหมายให้ตกเป็นโมฆะนะครับ สมรสซ้อนไม่ได้นะครับแล้วก็ ผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะสมรสกับบุตรบุญธรรมเนี่ยไม่ได้นะ กรณีที่เป็นหญิงม่ายนะครับหญิงม่ายก็คือหญิงที่สามีเสียชีวิตนะครับจะสมรสใหม่นะครับเมื่อการสมจะสมรสใหม่ได้นะครับเมื่อสมรสครั้งก่อนเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วนะไม่น้อยกว่า สามร้อยสิบวันนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากฎหมายเนี่ย ป้องกันนะครับกฎหมายเนี่ยป้องกัน การมีลูกติด นั่นเอง แล้วไม่รู้เดี๋ยวกฎหมายเนี่ยนะครับป้องกันนะครับว่ามันจะเสี่ยงว่าอ้าวแล้วใครจะเป็นพ่อเด็กล่ะพูดง่ายๆนะมันนี้มันต้องมาพิสูจน์ทีหลังกันอีกว่าต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ มีอะไรหลายๆอย่างดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยให้พ้นไปนะครับสามร้อยสิบวันแต่มีข้อยกเว้นนะครับเว้นแต่นะครับคลอดบุตรแล้วนะ เคลียร์แล้วว่าไม่ได้ท้องนะครับหรือว่าเป็นการนะกลับมาสมรสกับคู่สมรสเดิมนะครับหรือว่านี่อันนี้นะครับเป็นทางออกเลยนะครับมีใบรับรองแพทย์ว่าในขณะที่จะสมรสใหม่จดทะเบียนสมรสครั้งใหม่เนี่ย ไม่ได้ตั้งครรภ์อ่า นะ หรือว่า เป็นข้อยกเว้นนะครับศาลมีคำสั่งให้สมรสได้นะครับศาลก็จะพิจารณาหลักฐานมีเหตุผลสมควรครับ อ่ามีคำสั่งของศาลให้สมรสได้นะ อ่าทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับว่ากรณีที่ผู้เยาว์นะผู้เยาว์ก็คือ อ่า อายุยังไม่ถึงสิบเจ็ดปีนะครับยังไม่ครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์เนี่ย นะ ผู้เยาว์จะทำการสมรสได้จะต้องได้รับการยินยอมนะ ผู้เยาว์โทษนะครับผู้เยาว์เนี่ยเป็นกรณีที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะบรรลุนิติภาวะคือยี่สิบปีบริบูรณ์ ยี่สิบบริบูรณ์ นะยังไม่บรรลุนิติภาวะสิบเจ็ดปีเนี่ยกฎหมายอนุญาตให้สมรสได้นะแต่ยังมีความเป็นผู้เยาว์อยู่นะ ผู้เยาว์เนี่ย จะ สมรสได้นะ อ่าอันเนี้ยน้อยกว่านะน้อยกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์เนี่ยยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคนที่อายุน้อยกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์เป็นผู้เยาว์เนี่ยจะทำการสมรสได้เนี่ยจะต้องได้รับการยินยอม จากผู้มีอำนาจนะครับให้ความยินยอมตามกฎหมายนะครับ จะต้องได้รับความยินยอมก่อน พูดง่ายคือได้รับความยินยอมจาก บุพการีนะครับบุพการีหรือว่าผู้ปกครอง ผู้ปกครองนะครับของผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับจะแต่งงานเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมก่อน นะ เอกสารหลักฐานที่ใช้ในการจดทะเบียนสมรสนะครับก็มีอะไรบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ราชการออกให้ใช้ในการยืนยันตนเนาะ หนังสือเดินทางกรณีชาวต่างชาตินะพาสปอร์ตนะครับหนังสือรับรองสถานภาพบุคคลจากสถานทูตนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน ขั้นตอนในการจดทะเบียนสมรสเรามาดูกันตามเอกสารไปเลยนะ การจดทะเบียนสมรสเนี่ยสามารถยื่นคำร้องจดทะเบียนได้ทุกแห่งนะครับ ไม่คำนึงถึงภูมิลำเนาของคู่สมรสไม่ต้องดูภูมิลำเนาส่วนใหญ่เราจะเห็นตามทีวีกันถือว่า เขตนะครับท้องที่ที่คนชอบไปแต่งงานวันวาเลนไทน์เนี่ยอันดับหนึ่ง เขตไหน เรานึกออกไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกบางรักนะครับ ไม่ว่าเราจะ แฟนเราจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายอยู่อุดรหนองคายอยู่เบตงนะครับ อยู่เมืองกาญใต้สุดออกสุดตะวันออกสุดนะครับ มาจดทะเบียนได้ทุกแห่งนะ popular เลยอันดับหนึ่งเนี่ยในประเทศไทยเลยก็ว่าได้บางรักเนี่ยอันดับหนึ่งถูกไหมคนอยากมาจดทะเบียนที่บางรักเนาะชื่อเป็นมงคล เราลองนึกดูว่าถ้า อ่าเราจะแต่งงานเนี่ยเราจะจดทะเบียนสมรสเราจะไปจดที่บางพลัดไหมอ่าสมมติบางพลัด ถูกว่าพัดภาคจากกันบางจากอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครอยากไปจดถูกไหมอันดับหนึ่งเลย บางรักนะจดที่ไหนก็ได้จดได้ทุกที่ทั่วประเทศนะ ไม่ต้องคำนึงถึงภูมิลำเนานะครับ ขั้นตอนข้อที่สองเนี่ยนะครับคู่สมรสยื่นคำร้องจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่หรือนายทะเบียนณที่ว่าการอำเภอนะครับหรือสำนักงานเขตใดก็ได้นะไม่คำนึงถึงภูมิลำเนาผู้สมรสนะครับ อ่าแล้วก็ข้อสี่คู่สมรสที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอันเนี้ยอ่าในกรณีก็คือนี่ที่พี่บอกเลยกรณีผู้เยาว์เนี่ยแหละ กรณีเกี่ยวกับผู้เยาว์ นะครับ ก็ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นผู้เยาว์อยู่เนี่ยต้องนำบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับมาให้ความยินยอมนะครับ แล้วก็ต้องมีพยานจำนวนสองคนด้วยนะต้องมีพยานในการแต่งงานนะเป็นพยานรักนะครับในการจดทะเบียนสมรสนะ คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ้านะครับเป็นคนต่างด้าวนะครับต้องขอหนังสือรับรองสถานภาพบุคคลจากสถานทูตหรือกงสุลสัญชาติที่ตนสังกัดหนังสือรับรองสถานภาพเนี่ยคืออะไร ต้องรับรองว่าคุณยังไม่มีคู่สมรสในประเทศนั้นๆป้องกันการสมรสซ้อนนั่นเองนะครับรับรองสถานภาพว่าคุณเนี่ยโสด นะยังไม่มีคู่สมรส อืมหนังสือรับรองสถานภาพเนี่ย ยังไม่มีคู่สมรส อ่าเนี่ยก็จะต้องการหนังสือรับรองด้วยไม่งั้นคนไทยเสียเปรียบสิถือถ้าสมมุติฝรั่งนะสมมุติมีสามีนะครับหรือว่ามีภรรยาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับประเทศบ้านเกิดของตัวเองแล้วแล้วมาแต่งงานมีเมียคนไทยมีสามีเป็นคนไทยเพิ่มอีกคนนึงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เดี๋ยวจะเป็นสมรสซ้อนนะจะมี ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินตามมานะครับก็เลยต้องขอหนังสือรับรองสถานภาพบุคคลจากสถานทูตหรือกงสุลชาติที่ตัวเองมีสัญชาติตัวเองสังกัดอยู่นั่นเองเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะเรามาดูเรื่องเกี่ยว นะจะต้องมีหนังสือรับรองนั้นเนี่ยหนังสือรับรองเนี่ยไอ้หนังสือรับรองสถานภาพเนี่ยต้องแปลเป็นภาษาไทยมีคำรับรองนะครับ ยื่นพร้อมคำขอจดทะเบียนณที่ว่าการนะฮะอำเภอกิ่งอำเภอหรือเขตนั้นๆอ่า ค่าธรรมเนียมอ่าเรามาดูในส่วนของค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสมรสนะครับ การจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะณสำถ้าไปจดนะครับที่สำนัก ทะเบียนที่จดเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยอ่าจะชอบไปจัดนะจัดงานสมรสนะมีการจดทะเบียนนะไปลงที่โรงแรมมั่งที่แต่งงานนะงานแต่งเช้านะส่วนใหญ่เวลาเราไปงานเนี่ยเราจะเห็นนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมสองร้อยบาทนะจัดพาหนะรับส่งนายทะเบียนนะ นี่ การจดทะเบียนสมรสณท้องที่ห่างไกลนะครับ เสียค่าธรรมเนียมด้วยหนึ่งบาท โอเค ทีนี้เมื่อจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ การสิ้นสุดการสมรสอ่า เมื่อมีแต่งก็อาจจะมีหย่านะไม่ไม่จากเป็นก็จากตายว่าเถอะจากเป็นก็คือการหย่า จากตายนะครับก็คือคู่สมรสฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตายนะให้เราจำไว้ง่ายๆสิ้นสุดสมรสเนี่ยมีสองอย่างจากเป็น นะกับจากตาย อ่าจากเป็นเนี่ยคือการหย่า นะจากตายก็คือคู่สมรสตายอ่ะการสมรสก็สิ้นสุดลงนะ อ่าอันนี้เราเทคโน้ตไว้นะครับอ่านี่ดูตามนี้เลยเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายนะ อ่าหรือว่า โดยคำพิพากษาให้เพิกถอนสมรส อ่าอันนี้อันนี้ก็คือยังจากเป็นอยู่นะการเพิกถอนการสมรส อ่า การหย่านะครับ การหย่าก็จะมีสองอันนี่ก็คือคู่สมรสเนี่ยยินยอมหย่ากันเองจับมือกันไปหย่าฉันทนเธอไม่ไหวแล้ว นะครับ เนี่ยจับมือกันไปหย่านะครับหรือศาลพิพากษาให้หย่า ศาลพิพากษาให้หย่าเนี่ยก็อย่างเช่นมีการฟ้องหย่านะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีชู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะเสียศักดิ์ศรีทนไม่ไหวนะครับทำร้ายร่างกายนะจะมีเหตุแห่งการอยู่การหย่านะครับอยู่นะตามประมวลกฎหมายแพ่งนะ เรามาดูกันการหย่าเนี่ยนะครับปฏิบัติได้สองวิธีด้วยกันก็คือการหย่าโดยยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะทำได้สองวิธีก็คือจดทะเบียนหย่าในสำนักทะเบียนนะครับแล้วก็การหย่า ต่างสำนักทะเบียนนะครับก็คือแล้วก็การหย่าโดยคำพิพากษาของศาล อ่านี่ก็คือยินยอมพูดง่ายๆคือยินยอมทั้งสองฝ่ายนะ จดทะเบียนหย่าในสำนักทะเบียนและ การจดทะเบียนหย่าต่างสำนักทะเบียนโดยคำพิพากษาของศาล ก็คือจดทะเบียนหย่าในสำนักทะเบียนเดียวกันนะครับแล้วก็ หย่าโดยคำพิพากษาของศาล ทีนี้เรามาดู นะครับผลของการหย่านะผลของการหย่า อ่ากรณีแรกเลย หย่าโดย ยินยอมนะอันนี้ยินยอมหย่ากันด้วยดีนะ ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ปกครองบุตรนะครับก็ตกลงกันเองได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า หย่าโดยยินยอมนะถ้าตกลงกันไม่ได้นะก็ไปให้ศาลชี้ขาดค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับใครจะเป็นคนจ่ายก็เช่นกันนะครับก็ตกลงว่าใครจะเป็นคนจ่ายถ้าตกลงไม่ได้เนี่ยให้ศาลชี้ขาด ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเนี่ยจะสิ้นสุดลงทันทีไม่มีหน้าที่ใดๆต่อกันเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับให้แบ่งทรัพย์สินอันเป็นสินสมรสระหว่างสามีภรรยาเนี่ยคนละครึ่ง นะ ไม่ใช่คนละครึ่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้พูดถึงกรณีแบ่งทรัพย์สินกันนะก็เอาจำนวนทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ย ในระหว่างเวลาที่จดทะเบียนหย่าเนี่ยเป็นเกณฑ์นะแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งนะครับเป็นสินสมรสที่ทำมาหาได้ระหว่างกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่เป็นสามีภรรยากันนะอันนี้เป็นเรื่องผลของการหย่าโดยความยินยอมสำหรับ ผลของการหย่าโดยคำพิพากษาของศาล อ่า อันนี้ ฟ้องหย่าพูดง่ายๆคือไม่ยอมหย่ากันด้วยดีอ่ะนะฝ่ายหนึ่งอยากจะหย่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมหย่านะ ใครจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรเนี่ยนะครับก็คือปกติแล้วฝ่ายที่ชนะคดีที่ฟ้องหย่าเนี่ยจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองนะครับได้อำนาจปกครองบุตรไปแต่ศาลเนี่ยอาจจะสั่งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะศาลอาจจะมองว่า ผู้ฟ้องหย่าเนี่ยไม่มีความสามารถในการที่จะดูแลปกครองเลี้ยงดูบุตรให้ได้รับการศึกษาที่ดีเนี่ยก็อาจจะให้ฝ่ายที่แพ้คดีเนี่ยเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูบุตรแทนนะครับ เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยศาลเป็นผู้กำหนดนะอันนี้เป็นการนำคดีหย่าเนี่ยเข้าสู่ศาลนะ ระหว่างคู่สมรสเนี่ยมีสิทธิ์นะครับเรียกร้องค่าทดแทนได้เช่นค่าทดแทนจากสามีที่อุปการะ ไปเลี้ยงดูหญิงอื่นเป็นภรรยาหรือจากภรรยาที่มีชู้นะครับและจากชายชู้หรือหญิงอื่นแล้วแต่กรณี อันนี้เป็นกรณีที่เรียกค่าทดแทนได้นะถ้าประพฤติชั่วนะครับก็คือ สามีมีเมียมีเมียน้อยหรือภรรยามีชู้นะครับและยังเรียกได้จากชายชู้หรือว่าหญิงชู้หญิงที่เป็นชู้อื่นอีกนะครับ อ่านี่สามารถเรียกได้เนี่ยเรียกได้ตามกฎหมายแพ่งเลยนะครับประมวลกฎหมายแพ่ง คดีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวพวกนี้นะครับจะขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวนะก็เป็นศาลชำนาญพิเศษนะครับแยกออกมาจากศาลยุติธรรมปกตินะจะพิจารณาเกี่ยวกับคดีเรื่องเกี่ยวกับความผิดของเยาวชนแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวโดยแยกออกมาเลยนะครับแยกจากศาลปกตินะครับศาลยุติธรรมปกติ ผลของการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลนะข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ ไอสิทธิ์ในการ ได้เรียกค่าเลี้ยงชีพตามเกณฑ์เนี่ยเป็นไปดังนี้นะครับก็คือเหตุหย่านั้นเนี่ยเป็นความผิดของคู่สมรสฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพียงฝ่ายเดียวและการหย่านั้น ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยากจนลงเพราะไม่มีรายได้จากทรัพย์สินหรือการงานที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสนะครับ ก็คือ อ่าคู่สมรสฝ่ายที่หย่าเนี่ย สามารถเรียกค่าเลี้ยงชีพได้นะครับถ้าเหตุหย่านั้นน่ะเป็นความผิดนะของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวหรือหรือว่าการหย่านั้นน่ะจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยากจนลงนะครับ เพราะไม่มีรายได้ จากทรัพย์สินหรือการงานที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสนะผลของการหย่า ก็จะมีสองแบบนะครับเพราะว่าการหย่าเนี่ยแยกเป็นสองกรณีก็คือหย่าโดยความยินยอมแล้วก็หย่าโดยคำพิพากษาของศาล โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ